สวัสดีครับวันนี้สัมผัสบรรยากาศยามเย็น ที่อินเดียนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆห้องพักนะครับ จะเป็น บ่อกุ้งนะครับ นี่รอบเย็น5 โมงเย็น ที่อินเดียนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทะเลนะครับลมเย็นสบาย
แก้วบาร์เบอร์ ถ้ามันพอมีเวลาพอก็จัดสอง
กิจกรรมยามว่างที่อินเดีย อันนั้นคนนั้นคือคิวต่อไปดอกคนนั้น <laughs> อ๋อกลัวหัวบิ่นใช่ไหมดี
รอย้อมผม
โอ้โห
ผมไม่จาแต่ผมหงอกเหลือเกิน มีบริการย้อมหนวดไหมฮะ
บาร์เบอร์แก้ว
ตั้งแต่โควิดจนถึงวันนี้
ขายดี คิวแน่นอ่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปดูสวนนะครับว่าในสวนเรา มีอะไรบ้าง สวนผักสีเขียวของเรานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ